ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะคุณผู้ชมกับงานการแข่งขันกีฬาลีลาศนะคะประจำปี
ครับผม
2557 ค่ะ ที่ทาง True Vision ของเราเนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะก็มีเหล่าบรรดาศิลปินจากบ้าน True AF ไปร่วมสร้างความสนุกสนานด้วยนะคะ ด้วย True Vision นะคะเป็นผู้สนับสนุนงานการจัดการแข่งขันกีฬาลีลาศนานาชาติระดับอาชีพนะคะ และการแข่งขันกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทยประจำปี 2557 ค่ะ โดยมีคุณวันลบนะคะ คุณวันลบเจรวนนท์รองประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์ CP เป็นประธานเปิดงานค่ะ ซึ่งงานนี้ยังได้ศิลปิน True AF มาร่วมร้องเพลงและ entertain คนดูภายในงาน ได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
ค่ะก็รู้สึกว่าเขาจัดเต็มกันมากจริงๆเพราะเขาเป็นนักกีฬาลีลาศค่ะ ซึ่งเมื่อกี้เราแอบเห็นจังหวะวอลซ์ใช่ไหมคะ คือชุดอลังการงานสร้างมาก แล้วคือวันนี้เรามาโชว์ร้องเพลงค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะเต้น เป็นไงคะพี่เบล
ใช่ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เมื่อกี้ขนาดเดินออกไปร้องเพลงยังตื่นเต้นเลยคือพี่ๆทุกคนที่เป็นนักกีฬาเนาะเต้นกันแบบว่าชุบฉับชุบฉับแบบไม่มีใครยอมแพ้ใครเลยนะ
พรุ่งนี้จะเต้นทั้งหมด 2 จังหวะครับ เป็นจังหวะชาชาชากับไจฟ์
ก็ถือว่าเป็นโชว์สนุกสนุกแล้วกัน เพราะว่าเราอาจจะแบบไม่ได้เต้นดีเท่ามืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเพื่อ entertain คนดูระหว่างแบบพักครึ่ง ระหว่างดูนักกีฬาสวยๆมาก็ลองมาดูอะไรแปลกๆบ้าง
ส่วนประกาศผลนะครับ ใครจะเป็นใครได้รับรางวัลไปพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงข่าว True Inside ของเราจะมีภาพการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศมาฝากกันแน่นอนครับ ดูภาพข่าวไปยังจำได้ถึงสมัยมัธยมปลายม.6 คุณเรียนหนูเรียนไหม
ทุกคนจะต้องเรียน ค่ะนี่กี่ออกไปเรียนข้างนอกด้วยเลย
ชื่นชอบเหรอชอบเหรอ
คือก็ชอบนะแต่มันไม่ใช่แนวกี่เลยกี่ต้องเป็นแนวฮิปฮอปเน่
คือปกติวิชาพละนี่ผมชอบบทนะยกเว้นนี่แหละฮะลีลาศก็ทรมานเหลือเกินนะฮะ
ค่ะ กีฬา